สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาติดตั้งนะครับลิ้นหน้าดำแดง เอ บี เอส นะครับผม ก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับ จะมีน็อตให้นะ นี่นะครับ แล้วก็ตัวชิ้นงานนะครับเป็น เอ บี เอส เนาะ อันนี้จะเป็นดำด้านนะครับผม ดำด้าน ข้างหลังของชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชิ้นงานเป็น เอ บี เอส นะครับ จะไม่ใช่ไฟเบอร์เนาะ จะทำให้แตกยากด้วยนะครับ ถ้าเป็น เอ บี เอส เนาะ นี่นะครับ ข้างหลังของชิ้นงาน โอเค เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งให้ดูนะครับ ตัวสีแดงนะครับ จะเป็นสีเงานะครับ จะไม่ใช่สีด้านเนาะ นี่นะครับ ครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานก็สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะครับผม นี่เนาะ ถ้าถามว่าทำไมถึงใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ถ้าเวลา ใส่แล้วมันจะเกินตัวนี้ออกไปเราก็สามารถตัดได้นะฮะ ตัดส่วนนี้เนาะเพื่อให้มันสั้นลงเนาะ แล้วก็ชิ้นงานเป็น เอ บี เอส ก็ดัดงอได้นิดหน่อยนะครับ ก่อนติดตั้งก็ให้หาหินมาลองนะครับ เพื่อ ง่ายต่อการติดตั้งเนาะโอเคครับ ครับผมหลังจากประกอบเสร็จแล้วก็นำมาเทียบกับตัวรถเลยนะครับ นี่เนาะ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะดู เปียกๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะ